สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ห้า เรื่องแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวนะคะ เราเรียนเรื่องแผนภูมิรูปภาพไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการอ่านตารางทางเดียวตารางทางเดียวเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่ง เป็นการจำแนกข้อมูลหนึ่งลักษณะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าการนำเสนอข้อมูลนอกจากจะนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพแล้ว เราอาจนำเสนอข้อมูลด้วยรูปแบบอื่นได้อีก นั่นคือลักษณะของตารางทางเดียว ตารางนี้นะคะ ชื่อตารางก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งที่ชอบเรียนในวิชาต่างๆ ชื่อจะอยู่ด้านบนนี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีตารางมาให้ว่าป สามทับหนึ่งชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ยี่สิบ คน ภาษาไทย ยี่สิบห้า คน ภาษาอังกฤษ สิบห้า คน นี่คือลักษณะของตารางทางเดียวนะคะ หรืออาจจะนำเสนอด้วยตารางทางเดียวอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็คือจะมีตัวหนังสืออยู่ด้านบน แล้วก็มีจำนวนอยู่ด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป ชื่อตารางอันนี้ก็คือจำนวนดอกไม้แต่ละชนิดที่คุณป้าขายได้ในหนึ่งเดือน ดอกไม้แต่ละชนิด ตารางนี้ก็จะมีชื่อดอกไม้ว่ามีดอกลิลลี่ ดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน ดอกทิวลิป ดอกชบา จำนวนที่ขายได้ก็คือดอกลิลลี่ สองร้อยหกสิบ ดอก กุหลาบ ห้าร้อยห้าสิบแปด ดอก ทานตะวัน เจ็ดสิบห้า ดอก ทิวลิป ห้าสิบหก ดอก และดอกชบา ห้าร้อยห้าสิบ ดอก เขาจะเสนอตารางมาให้เราลักษณะนี้นะคะ เราก็เพียงแต่เข้าไปตอบคำถาม คำถามอาจจะถามว่าคุณป้าขายดอกกุหลาบได้กี่ดอก เราก็มาดูช่องดอกกุหลาบนี้ ก็ตอบ ห้าร้อยห้าสิบแปด ดอก เห็นไหมคะ ข้อสอง คุณป้าขายดอกทิวลิปได้กี่ดอก เราก็มาดูที่ดอกทิวลิป แล้วเราก็ตอบ ห้าสิบหก ดอก ข้อสาม เรียงลำดับดอกไม้จากจำนวนดอกไม้ที่คุณป้าขายได้ในหนึ่งเดือนจากน้อยไปมาก เราก็ดูน้อยสุดคือทิวลิป แล้วก็มาเป็นทานตะวัน แล้วก็มาเป็นดอกลิลลี่ ดอกชบา และสุดท้ายก็คือดอกกุหลาบ นี่คือได้มากสุด นี่คือลักษณะของตารางทางเดียวและการตอบคำถามไม่ยากนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สาม ชื่อตารางอันนี้ก็คือจำนวนสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเจ็ดวัน สัตว์น้ำก็มีปลา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัม หอย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ปู แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม กุ้ง ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ปลาหมึก สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม ให้เราตอบคำถาม เขาบอกว่าเรียงลำดับ สัตว์น้ำจากจำนวนสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเจ็ดวันจากมากไปน้อย มากสุดก็คือกุ้ง ปลาหมึก หอย ปลา ปู ต่อไปชาวประมงจับสัตว์น้ำชนิดใดได้น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อย กรัม ก็มีปลา หอย ปู หรือชาวประมงจับสัตว์น้ำได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เราก็เอาจำนวนสัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะคะ มาบวกกัน คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หรือตัวอย่างต่อไป เขาบอกว่าตัวอย่างนี้นะคะ ชื่อตารางก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป สาม ที่ชอบสีต่างๆ สีที่เขาให้มาก็คือมีสีแดงจำนวนนักเรียนที่ชอบ สองร้อยห้าสิบสี่ คน สีเขียว ห้าร้อยแปด คน สีม่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน สีเหลือง หกร้อยสิบสอง คน สีฟ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน นักเรียนก็ดูคำถาม แล้วนักเรียนก็ตอบคำถามเอาคำตอบจากตารางนี้มานะคะ นี้เรามาดูเกี่ยวกับการเขียนตารางทางเดียวบ้าง การเขียนตารางทางเดียวเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ช่วยในการจัดข้อมูลให้อ่านง่ายและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีความหลากหลายและมีจำนวนข้อมูลมากๆนะคะ เมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว ตอนนี้เราก็นำไอ้ที่ เขาให้มากำหนดให้มาเนี่ยมาเขียนตาราง ก็ไม่ยากเลย อย่างเช่นข้อนี้เขากำหนดมาว่า แม่ค้าเก็บข้อมูลจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆที่ขายได้ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายมะม่วง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แตงโม สี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม ส้ม หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ลิ้นจี่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เราก็มาดูว่าแม่ค้าเนี่ยเก็บข้อมูลผลไม้ชนิดใดบ้าง ทั้งหมดก็มีมะม่วง ส้ม แตงโม ลิ้นจี่ เราก็เอามาเขียนเป็นตาราง ตารางอันดับแรกเลย เราก็เอาชื่อก่อน ใส่ชื่อตารางก่อน ชื่อตารางจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆที่ขายได้ในวันที่ สิบสอง สิงหา ชื่อตารางก็จะมาจากที่เขากำหนดให้แถวบนนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาใส่เป็นผลไม้เป็นจำนวน แล้วก็เรียงใส่ลงมา ตามตัวอย่างที่คุณครูให้นี้นะคะ หรือ อาจจะเขียนได้ในอีกลักษณะหนึ่งก็คือเอาตัวหนังสือไว้ด้านบน เอาตัวเลขไว้ด้านล่าง ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าจงเขียนตารางทางเดียวกำหนดให้จำนวนสัตว์เลี้ยงของฟาร์มโชคชัย เห็นไหมคะ มีหมู ห้าร้อยหกสิบ ตัว เป็ด สามพันหนึ่งร้อยห้า ตัว ไก่ ห้าพันห้าร้อย ตัว วัว สี่ร้อยสิบเจ็ด ตัว ให้เราเขียนตารางออกมา เราก็เอาจำนวนที่เขา ให้มาเนี่ยมาเขียนเป็นตาราง ชื่อตารางก็จะได้จากที่เขากำหนดให้มาแถวบนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขมาใส่ชื่อสัตว์มา แค่นี้เดี๋ยวนักเรียนลองทำความเข้าใจดูนะคะ ไม่ยากเลย หรืออาจจะเขียนได้อีกลักษณะหนึ่งเหมือนกันก็คือเอาตัวหนังสือไว้ด้านบนตัวเลขไว้ด้านล่าง พอทำความเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปส่งไปให้นักเรียนดูทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ